สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำปลาดุกผัดเผ็ดทอดกรอบกันนะครับ นะฮะหั่นใบกะเพราเอาไว้ นะครับแล้วก็เตรียมหั่นปลาไว้ด้วยนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนเลยนะครับ จากนั้นนำใบกะเพราเนี่ยลงไปผัด กับน้ำมันร้อนๆนะครับจนเหลืองจนเขียวกรอบนะครับ ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นพักไว้เลย นะครับจากนั้นเนี่ยนำปลาดุกลงไป ทอดกรอบนะครับใช้ไฟแรงเลยนะครับ สีจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ำแล้วก็กรอบนะครับก็ ตักขึ้นได้เลยนะครับ จากนั้นเตรียมนะฮะสมุนไพรของเรานะกระชายพริก นะครับ ตั้งน้ำมันนะฮะ จากนั้นผัด พริกแกงลงไปนะครับใช้ไฟอ่อนนะฮะ เริ่มหอมแล้วก็ใส่สมุนไพรของเราลงไปด้วยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ซอสหอยนะครับ และน้ำปลานะครับ เมื่อเข้าที่แล้ว นะฮะใส่ ปลาดุกที่เราทอดกรอบเอาไว้ลงไปนะครับ จะเป็นการผัดแห้งนะฮะเพื่อให้ เข้าเนื้อนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่ง นะจากนั้นก็ใส่ใบกะเพรา นะครับที่เราได้ พักเอาไว้ตอนแรกนะครับลงไปผัด เพิ่มความหอมนะครับ ผัดอีกนิดนึงนะฮะเรียบร้อยนะปิดไฟนะครับพร้อมเสิร์ฟ แล้วพบกันที่โต๊ะอาหารนะครับ